โอเคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟัง วันนี้ครูแต๋วยินดีเสนอรายการ YouTube นะคะครูแต๋วภาษาไทยใจพลังบวกค่ะ แล้ววันนี้เราก็เชิญ เพื่อนรักนะคะครูต้อยค่ะครูต้อยมาเป็นแขกรับเชิญนะคะ สวัสดีค่ะครูต้อย
สวัสดีค่ะคุณแต๋ว
วันนี้เชิญครูต้อยมาสนทนาเรื่องสำนวนค่ะสำนวนไทยโบราณนะคะที่น่าสนใจ ครูต้อยคะเคยได้ยินไหมสำนวนที่ พูดว่า กอข้อ ไม่กระดิกหู
อื
ครูต้อยเคยได้ยินไหมสำนวนนี้
ม อืมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ เคยได้ยินคำว่ากอขอไม่กระดิกหูบ้างนะคะ แต่ทำไมคุณครูแต๋วอ่านกอข้อล่ะคะ
อันนี้ ต้องอ้างโบราณนะคะครูต้อยหลายคนก็สงสัยว่าทำไมไม่อ่านกอขอ นะคะ
อืม
เป็นเพราะว่า คนโบราณเนี่ยเขาหมายถึงกอไก่ถึงฮอนกฮูก คือเขาตำหนิผู้เรียนนะคะลูกๆหลานๆบุตรหลานเนี่ยนะคะ หรือเด็กที่สอนเนี่ยว่าเรียนมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ กอไก่ถึงฮอนกฮูกสลงสระก็คงเรียนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่กลับอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะ นั้นเรามาดูนะคะนี่จึง
อืมค่ะ
ว่าทำไมถึงไม่ได้อ่านกอขอแต่ในปัจจุบันนะคะไม่ได้รู้ถึงเรื่องราวของอดีตก็เลยคิดว่าน่าจะอ่านกอขอนะ กอขอไม่กระดิกหู แต่จริงๆแล้วโบราณก็อ่านกอ
อืม
ข้อค่ะ ซึ่งสำนวนนี้ กอข้อไม่กระดิกหูเนี่ยมีความหมายว่า ผู้ที่เรียนรู้เรื่องภาษา และหนังสือแล้ว แต่กลับไม่สามารถนำไปใช้ได้จริง หรือไม่เข้าใจในสิ่งที่เรียน ครูต้อยคะในวงการการศึกษาเราก็จะเห็นใช่ไหมคะ เห็นนักเรียนของเราผู้เรียนของเราหรือว่าหลายคนนะคะลูกหลานของเพื่อนๆฝูงค่ะ
ค่ะ เราเอง ค่ะ
บางที ก็เรียนแล้วแต่ว่าอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะไม่ทันเพื่อน ทั้งที่ก็เรียนพร้อมเพื่อน ทำข้อสอบก็ไม่ได้เพราะอะไรอ่านไม่ออก นะคะ
อืมค่ะ
ภาษาไทย อ่านไม่ได้นะคะผสมไม่ได้ทั้งที่บางทีอยู่ป.3 ป.4 แล้วนะคะก็ยังผสมสระผสม
ค่ะ
พยัญชนะไม่ได้นะคะ พออ่านภาษาไทยไม่ได้เนี่ยก็ทำข้อสอบโจทย์เลขปัญหาไปกันใหญ่นะสอบตกกันนะคะอันนี้มันก็เลยเป็นประเด็นค่ะว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เนี่ยก็เลย อยากจะ คุยสนทนานะคะสอบถามความคิดเห็นกับครูต้อยว่า มีสองประเด็นคือประเด็นแรกเนี่ยทำไม คนที่เรียนรู้แล้วเนี่ยเด็กๆเนี่ยเรียนรู้แล้ว แต่ทำไมถึงอ่านหนังสือไม่ออก นะคะเขียนไม่ได้อ่านไม่ออก
อืม
ที่เป็นเพราะอะไรครูต้อยมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
อ่าถ้าเรียนแล้วจำไม่ได้ แล้วทำไม่ได้อ่านไม่ออกใช่ไหมคะแต่คิดว่าเขาน่าจะไม่ตั้งใจเรียนไหมคะครูแต๋วหรือไม่ก็ เป็นไปได้ไหมที่ว่าครูสอนไม่เก่งนะคะ
เป็นไปได้หมดนะ เด็กอาจจะไม่ตั้งใจเรียน เด็กอาจจะ สติปัญญา สู้เพื่อนไม่ได้หรือครูก็ไม่เก่งนะครูเทคนิคการสอนไม่ดี เป็นไปได้หมด และยิ่งในปัจจุบันเนี่ยมีสาเหตุนะคะเพิ่มอีกไม่เพียงแค่นี้นะครูต้อย ครูต้อยเคยได้ยินอาการ
ค่ะ
LD ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เด็กที่บกพร่องในเรื่องการเรียนรู้ learning disabilities ภาษาอังกฤษนะคะ
อื ม
ตามภาษาการแพทย์
อ๋อ
คือ เด็กบางคนเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขา สติปัญญาอ่อนด้อยนะคะสติปัญญาดีสมองดีทุกอย่างแต่ว่าเขาเพียงแต่มีปัญหาทางด้านการเรียนรู้คือเขามองตัวหนังสือแล้วมันโยเยอะไรเนี่ยเห็นตัวเลขมันโยเย
เคย อืม
เขาไม่เห็นโยเยเขาก็จะอ่านออกได้ยังไงนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
ผู้ปกครองคุณครูแล้วก็คุณหมอนะคะ ทั้งสามฝ่ายที่จะต้องช่วยกันนะคะ ในการ
อืม
รักษาเด็กในการช่วยแก้ปัญหาของเด็กของพวกเรานะคะ อันนี้
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจนะคะ นั่นแทนที่เราจะมีทัศนคติในแง่ลบไปดุเด็กตำหนิเด็กอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะสมัยใหม่เราจะไม่ทำแล้วนะคะเราจะต้อง
ค่ะ
มีความเข้าอกเข้าใจเห็นใจ เด็กเห็นใจผู้เรียนเห็นใจทุกๆท่านนะคะ นะเพราะว่ามัน มีสาเหตุแล้วมันก็แก้ปัญหาได้สมัยใหม่ต้องคิดบวกใช่ไหมคะ รายการของเรา
ค่ะ
ค่ะใจพลังบวกนะคะ ค่ะ
ดีจังเลยค่ะ
นี่เป็นประเด็นแรกที่มาคุยนะคะ
อ่าฮะ
นอกจากนั้นก็ยังจะมีประเด็นที่สอง ครูต้อยสงสัยว่าประเด็นที่สองคืออะไร
อ่าค่ะอยากรู้ค่ะประเด็นที่สองคืออะไรคะคุณแต๋ว
ประเด็นที่สองเนี่ยต้องย้อนมาดูสำนวนอ่ะ ครูต้อย กอข้อไปแล้วนะคะ ไม่กระดิกหู
อืม
คำว่าไม่กระดิกหูนี่ครูแต๋วก็ลองกระดิกหู อยู่ทำไม่สำเร็จสักที
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ทำไม่สำเร็จนี่ครูต้อยเคยทำสำเร็จไหม
เคยฝึกค่ะแต่ไม่สำเร็จเหมือนกันค่ะ
ค่ะเคยเห็นนะในสมัยดูโทรทัศน์สมัยก่อนนะก็มีแต่เป็นหนึ่งในล้านนะคะที่ทำได้อะนะคะที่เขากระดิกหูได้มันไม่ใช่ทุกคนนะ
ค่ะมีค่ะเพื่อนของคุณต้อยก็เคยเคยเห็นเพื่อนทำนะคะกระดิกหูได้
อืม อ่ามันน้อยมากนะคะน้อยมากที่จะทำได้
อืม ค่ะ
นั่นเป็นอะไรอะ <laughs> เรียกว่า อะไรอะความสามารถพิเศษ <laughs> ตอนนี้ นั่นเพราะฉะนั้นคนโบราณก็น่าจะไม่ได้หมายถึงหูของคนหรอกมันน่าจะเป็นหูของ
อ่าใช่เนาะ
สิ่งมีชีวิตอื่นใช่ไหมอ่า ประเด็นที่สองนี่น่าคิดเอ๊ะเขาหมายถึงใครกันแน่
อ่าค่ะ แสดงว่าไม่ใช่คน
อืมไม่น่าใช่คนนะ
เอ่อจะเป็น จะเป็นน้องหมาหรือว่าน้องแมวหรือว่า
ใช่นะ
อ่า
อ่า น้องหมาน้องแมวน้องช้างอ่าที่
น้องช้าง <laughs> หูใหญ่ๆหน่อย
ใช่ เห็นชัดใช่ไหมเพราะว่าสัตว์เหล่านี้เวลาเขาตอบสนองอย่างเงี้ยต่อสิ่งเร้าเนี่ย นะคะหรือว่าเราเรียกเขาเนี่ยเขาจะใช้หูมักกระดิกหู
อื ม
ว่าเขารับรู้
อื ม
ได้ยินเราตอบสนองเราแต่แมวจะหูบินหน่อยใช่ไหม <laughs> แต่ว่าน้องมงน้องหมาเนี่ยมา
ใช่ แต่ก็ชอบสังเกตนะเขาจะเอียงหูอื
อ่า ค่ะ
ม
เขาแสดงว่าเออเขาได้ยินแล้วนะเขารับรู้ นั้น อ่านี่ก็เป็นอะไรคะเหมือนกับภูมิปัญญาของคนโบราณนะที่ใช้อะไรคะสิ่งรอบตัวใช่ไหมคะ
เปรียบเทียบ
นำมาเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อความรู้สึกของคนมันมองไม่ชัดมองไม่เห็นหรอกจะเข้าใจจะโกรธจะเกลียดถ้าบางคนเขาซ่อนไว้ในหัวใจในใจเขาบางทีเราก็มองไม่เห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าสัตว์เนี่ยมันจริงใจ
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะจริงใจไม่หลอกไม่ลวงว่าเขาเข้าใจเขาก็กระดิกหูรับรู้นะคะนะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
นี่ก็เป็นเป็นสองประเด็นที่เราคุยกันค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ
ค่ะ อันนี้เข้าใจแล้วค่ะคุณแต๋ว
นั้น ก็ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของครูต้อยด้วยแต่ครูแต๋วก็ ก็อยากเอ่อครูแต๋วกับครูต้อยก็อยากได้รับความ อยากรับฟังความคิดเห็นของผู้ชมผู้ฟังด้วยนะคะที่ ทุกท่านที่มีโอกาสได้รับชมรายการของเรา ก็สามารถที่จะออกแสดงความคิดเห็นมาในช่อง YouTube หรือ Facebook นะคะได้ค่ะเอาตามสะดวกเลยค่ะเราอยากฟังความคิดเห็นของทุกๆท่าน นะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยก็จะเป็นพระคุณมากค่ะ นั้นรายการของเราก็จะมีกำลังใจในการสรรสร้างนะความรู้ ภาษาไทยนะคะในแง่บวกนะคะ แล้วก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราโอ้ค่ะขอบคุณครูต้อยมากที่มาช่วยเราเดี๋ยวคราวหน้ามาช่วยอีกนะคะและตอนนี้ก็คงได้เวลา
ค่ะ โอเค ได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะได้เวลาลาท่านผู้ชมแล้วนะก็ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมค่ะแล้วก็สวัสดีครูต้อยด้วยค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>